โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Patch ใหม่นั่นเองตอนนี้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ patch ใหม่ล่าสุดนะครับบอกเลยว่าของฟรีเยอะแยะมากมายกันเลยนะครับพร้อมกับ skin ปืนด้วยนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนหาเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อจะรับในส่วน skin ปืนถาวรนั่นเองทำยังไงนะครับผมบางคนยังไม่เข้าใจเนาะนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอมาอัปเดตในส่วนพวกปฏิทินของฟรีต่างๆนะครับนี่ตอนนี้ก็อัปเดตมาแล้วนะครับกิจกรรมจะอัปเดตมาวันที่ยี่สิบสี่นะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีลุย rank สี่ วี สี่ นะครับฤดูกาลใหม่นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้มาวันที่ยี่สิบสองนะนะครับแล้วก็อันนี้มาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วกิจกรรมนี้ก็สามารถรับได้ปกตินะครับนี่นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาแล้วนะครับนี่ ถ้าเราได้ skin ปืนถาวรมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ อ่าแล้วเปอร์เซ็นต์หายไงเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะในส่วนนี้เนาะโอเคนี้เป็นกิจกรรม login เอาละไอเทมฟรีแล้วก็สำหรับปฏิทินตรงนี้เป็นกิจกรรม login รับ skin ปืนนะครับนี่ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นหนึ่งชั่วโมงนะนะครับก่อนอัปเดต patch อะแต่ว่ามันมาสองอันแบบนี้ก็หมายความว่าเราจะได้ อันนี้เจ็ดวันแล้วก็อันนี้สามวันเป็นสิบวันนะสำหรับ skin ปืนนี้บอกเลยว่าโคตรจะดีไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่ค่อยกดรับ หลังไมค์แล้วกันเนาะในส่วนนี้นะครับแล้วก็ กิจกรรมสายฟรีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็อยู่ในส่วนร้านค้าแล้วก็แลกไอเทมแล้วก็เป็นร้านค้าคู่ซีตรงนี้นะครับนี่มันก็สามารถแลกชุดได้ฟรีเลยนะครับเป็นชุดนี้ นี่ นะครับทีนี้ โทเค็นตรงนี้มันหายังไงนะครับโทเค็นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนใน TikTok แล้วกันเนาะนะครับใครอยากดูวิธีอ่าใครอยากดูวิธีการหาโทเค็นตรงนี้นะครับคู่ซีตรงนี้เนี่ย buddy coin ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผมแล้วก็จะมีชุดฟรีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดนี้ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีเนาะแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่ขอดูในส่วนนี้ก่อนนะว่ามีอะไรอีกนะครับพี่ขอเข้าไปเช็คทีละอย่างเลยเนาะสำหรับ patch ใหม่นะครับเพิ่งเปิดเลยนะ นะครับใครที่ตามมาจาก TikTok คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยนะครับบอกเลยว่ารอโคตรนานกว่าจะเปิดนะครับแล้วก็ตอนนี้ สี่ วี สี่ ไม่สามารถเล่นได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันกำลัง re-rank นั่นเองนะครับรีวันนี้เลยนะครับนะครับนี่นะครับอ่ารอ re-rank เปิดนะครับก็คือจะสามารถเล่นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างนึงก็จะเป็นย่านคนคิวนะครับที่แยกจากโซนฟรีสไตล์นะครับเรากดเข้าไปดูดีกว่านะครับว่า ย่านคนคิวเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีสนามฟุตบอลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเนาะมันกำลังโหลดอยู่นะครับผมมันจะเป็นที่พี่อัปเดตไว้ตอน Free Fire Advance อ่ะน้องๆจำได้หรือเปล่านะครับบอกเลยว่าโคตรสนุกมาเราไปดูกันดีกว่านะครับในส่วนสนามฟุตบอลนะครับนี่อ่ะโอเครอสักครู่นะ นี่ไม่รู้ว่าเตะบอลได้หรือยังนะครับน่าจะยังไม่ได้นะพี่ว่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ปึ๊บอ่ะเข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้าไปข้างใน ปึ๊บ อืมก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับมันสามารถวิ่งเล่นได้เฉยๆนะเนี่ยดูดิ น่ะ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็กดกดมันจะขึ้นชื่อปะอ่ะขึ้นโอเคเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพิ่งเข้ามาก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับแล้วก็ ข้างนอกก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยวิธีออกก็ออกง่ายๆออกตรงนี้แล้วก็กดออกครับผมนี่แค่นี้มันก็จะออกมาข้างนอกละ นะก็จะเป็น relax zone นะครับที่แยกออกจากโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับนี่ส่วนโซนฟรีสไตล์ก็จะสามารถยังไงอ่ะ ใช้ปงใช้ปืนได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับโซนฟรีสไตล์นะครับโซนฟรีสไตล์ก็เดี๋ยวพี่พาเข้าไปดู ในส่วนลูกซองดีกว่านะครับลูกซองที่สามารถใช้ของแต่งได้นะลูกซองควงนะครับแล้วก็ข่าวร้าย patch นี้เขา nerf ลูกซองควงนะครับก็คือลบ reload นั่นเองแล้วก็ วี เอส นะครับ วี เอส ก็โดน nerf ลงนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูลูกซองควงกันดีกว่านะครับผมเนาะ ลูกซองควงมาโอเคสามารถใส่ของแต่งได้นะนี่ ของแต่งก็จะเป็นจับเฮ้ยอันนี้จับใหม่นะลองใส่ได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูแป๊บหนึ่งใส่ได้ปะเฮ้ยได้โคตรเท่ เนี่ย นะครับนี่ นอกจากนะครับจะช่วยเพิ่มความนิ่งของปืนไอเทมชิ้นนี้จะช่วยเพิ่มอัตราการยิงและความเร็วเคลื่อนที่ ขนาดเข้า scope นะครับ สามารถใช้ได้กับปืน sniper โอ้โห นะครับผมไม่ควรใช้กับลูกซองหรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ว่าก็จะมีหลายอันเลยเห็นไหมด้ามจับนะประมาณนี้เลยนะคร่าวๆเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกรอบนึงแล้วกันนะส่วนคลิปนี้มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการหาเปอร์เซ็นต์เพื่อจะรับปืนถาวรเนาะขั้นแรกให้เราเข้าไปที่อาวุธนะครับมันจะอยู่ตรงคลังอาวุธเลยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมแกลเลอรี่ตรงนี้เห็นไหม สีเหลืองๆตรงนี้นะครับเรากดเข้าไปเลยปั๊บอ่าเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างแถบสีตรงนี้นะครับมันจะบอกขอบ skin ปืนนะครับขอบแดงก็จะเป็นพวก skin ปืน up level นะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ อ่าขอบเหลืองแถบเหลืองนะครับแถบม่วงแถบฟ้าแถบเขียวประมาณนี้ ทีนี้ น้องๆก็งงว่าแล้วพี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนทำไมไม่เจอนะครับเดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนนะเมื่อกี้พี่ได้ skin ปืนที่มีเปอร์เซ็นต์อยู่นะเดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่ดูก่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย ปั๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีสัก skin หรือเปล่า อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่สุ่มให้ใหม่เลยวิธีการหาเปอร์เซ็นต์ง่ายๆครับผมเราเข้ามาที่ร้านค้าก่อนเลยปั๊บโอเคจากนั้นเข้ามาที่อาวุธ ก็อ่ะน้องๆอยากได้ skin ปืนไหนเลือกเอาเลยนะครับส่วนพี่ขอเป็น เอ เค แล้วกันนะครับ เอ เค กระบอกนี้พี่อยากได้มานานละนะครับนี่ เอ เค กระบอกไหนเอ่ยกระบอกนี้นี่ เอ เค The Farmy Dragon นั่นเองนะครับนี่นะครับและวิธีทำทำยังไงนะครับเราก็ซื้อปกติเลยนะครับอ่ะสมมติพี่ซื้อไปกี่กล่องดีนะ สิบกล่องได้ส่วนลดด้วยโอเคพี่ใช้ส่วนลดแล้วก็กด ในราคาห้าร้อยหกสิบเพชรนะเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะปั๊บโอเคจากนั้นกดเปิดครับผม ปึ๊บ โอเค เห็นไหมมันจะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง วัน สอง วันนะครับอันนี้เป็น ห้า วันละ หก วัน เจ็ด วันนะครับปึ๊บมันจะนับเป็นวันเป็นวันไปเรื่อยๆนะเห็นไหมเจ็ดวันก็มีนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะเป็น หนึ่ง วันปั๊บเห็นไหม พี่ซื้อไป ห้าร้อยหกสิบ เพชรใช่ไหมได้มากี่วันอ่ะน่าจะ ยี่สิบเอ็ด วันปะนะครับหนึ่งวันต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเห็นไหมได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ เหมือนเอาความเกลือเนี่ยมาสะสมเพื่อจะให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะมารับ skin ปืนถาวรนั่นเองนะทีนี้เดี๋ยวพี่จะย้อนมากลับมาดูในส่วนอาวุธนะครับ ว่ามันขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้ยังนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูทางด้านของเอ่อแถบสีอะไรอ่ะ เมื่อกี้แถบสีอะไรเออเดี๋ยวพี่เลื่อนหาดูก่อนนะครับผม รอสักครู่นะก็จะเป็นสกาไม่รู้ว่าแถบสีอะไรนะ อืมไม่หาไม่เจอเลยปั๊บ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  เฮ้ย แถบสีอะไรวะ อืมอยู่ไหนอ่ะ ที่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นเปอร์เซ็นต์แต่พี่หาก่อนนะ แถบสีทองปะ แถบสีทองก็ไม่เจอ แล้วมันไปอยู่ไหนวะเนี่ยก็คือเราต้องสะสมนะครับให้ครบอ่ะแต่พี่ไปสุ่มใหม่เลยแล้วกัน อันนี้คืออะไรอยู่ตรงนี้ปะนี่ไงยี่สิบวันเนี่ยแถบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ทุกๆหนึ่งวันนะครับ skin ที่เลือกจะได้รับค่าชำนาญ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อค่าชำนาญครบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับ skin นี้ถาวรตอนนี้พี่ได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหม คือพี่ต้องสะสมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับพี่จะได้ skin นี้ถาวรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะอีก skin นึงก็จะเป็นนี่เห็นไหมพี่ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ละนี่สะสมไม่ครบแค่นั้นเองง่ายๆนะครับเหมือนเอาความเกลือนะครับมาสะสมเพื่อจะได้รับถาวรนั่นเองเข้าใจกันง่ายๆเนาะโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ